ถึงสภาพของผู้ที่ มีอาพาธ ยังมีอาพาธอยู่ในลักษณะต่างๆลองสังเกตนะตั้งแต่อาพาธในลักษณะของเมื่อเรานึกว่าเรามีอากาศเรามีความว่างความโปร่งเสร็จแล้วเราก็ยังมีการติด ความว่างความโปร่งนั้นนี้เป็นอาพาธอย่างหนึ่งที่เราติดนะติดความว่างความโปร่งของอากาสานัญจายตนะ ถ้าติดเข้าก็เป็นพรหม เรียกว่าเป็นพรหมมีผู้ผู้ที่เป็นไปได้จริงบริสุทธิ์สะอาดมาจริงจิตขึ้นถึงภูมิจริงไม่ใช่หมายความว่าเราเข้าใจภาษา ว่าอากาสานัญจายตนะพรหม หรือ เราเองเรา มีจิตว่างชั่วคราวแล้วเราก็เลยอร็ดอร่อยชั่วคราว อาจจะว่าเป็นพรหมก็เป็นพรหมเป็นพรหมชั่วคราวเดี๋ยวตกจากฐานพรหมอีก ลงมาอยู่ฐานอบายก็ได้ฐานอื่นก็ได้ นะก็ก็ก็ถูก แล้วเรารู้ลักษณะถ้าเผื่อว่าเป็นพรหมแท้ๆเป็นบุคคล ก็หมายถึงพระอนาคามีทีเดียว หมายความว่าเขาไม่ติดแล้วกิเลสหยาบเขาล่อน กามราคะปฏิฆะหยาบล่อนไปแล้ว แล้วเขาก็มาสู่ภูมิอย่างนี้ ภูมิของหยาบในโลก เขาหลุดจริงๆเขาไม่ไปเสพติดเขาไม่ไปคลุกคลีเกี่ยวข้องกันแล้วเพราะว่า จิตมันปลดปล่อยจริงจิตมันวางจริงไม่ใช่การตั้ง ตั้งใจอยู่ แต่ว่าได้ปฏิบัติ ลดละปลงวางจิตหน่ายคลายหรือจางคลายมาโดยสัจจะแล้วของคนผู้นั้นผู้นั้นจึงเรียกว่าพระอนาคามีหรือเป็นพรหมพรหมคือฐานพระอนาคามี ฐานพรหมที่แท้จริงนี่เป็นพระอนาคามีเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวด้วยโลกกามพรหมไม่โลกไม่ใช่คนเสพกาม พรหมนี่คือพรหมจรรย์พรหมจรรย์ไม่เสพกาม โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงผู้ชายรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ลาภยศเป็นฐานต่ำทั้งสิ้น พระพรหมอาจจะติดสรรเสริญ หรือว่าอนาคามีติดสรรเสริญนั่นเป็นฐานของพระพรหมธรรมดารูปพรหม